ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในวันนี้นะคะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องออมไว้กำไรชีวิตนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของเรื่องออมไว้กำไรชีวิตนะคะ ก็จะเล่าเกี่ยวกับชีวิตของอ้อมนะคะ ที่มีการเก็บเอาเงินสตางค์มาหยอดไว้ แล้วก็นำไปฝากที่ธนาคารนะคะ เป็นการออมเงินอีกวิธีหนึ่งนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังกล่าวถึง การ ใช้จ่ายอย่างประหยัดของครอบครัวอ้อมนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าใครอยากกลับไปอ่านอีก หรือใครคิดว่าจำไม่ได้ก็สามารถเปิดอ่านได้ในหนังสือภาษาพาทีของเราได้เลยนะคะ
ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาสาระที่คุณครูจะสอนในวันนี้นะคะ คุณครูมีปริศนาคำไทย มาถามนักเรียนนะคะ เริ่มกันที่ข้อหนึ่ง อะไรเอ่ย หุบเท่าแขน ยาวแค่วา กางออกมากันแดด นักเรียนตอบได้ไหมคะ อ่ะ คำตอบของข้อนี้ก็คือ ร่มนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่สอง อะไรเอ่ย เป็นเส้นดำ ขาว สั้น ยาว อยู่บนศีรษะ อะไรคะ เป็นเส้นสีดำ มีทั้งสีขาว มีสั้น มียาว อยู่บนศีรษะของเรานั่นก็คือ ผมนั่นเองนะคะ ส่วนคำถามข้อที่สาม อะไรเอ่ย มืดครึ้มอยู่บนท้องฟ้า ตกลงมา ชาวประชาชื่นใจ ข้อนี้มีคนตอบได้ไหมคะ อ่า นั่นก็คือฝนนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาจริงๆนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนลองอ่านประโยคสี่ประโยคนี้ให้คุณครูฟัง หรือให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านฟังนะคะ ประโยคที่หนึ่ง อ่านไปพร้อมคุณครูนะคะ ความกตัญญูเป็นสมบัติของผู้มีจิตใจงาม ประโยคที่สองนะคะ พ่อแม่พาลูกไปร่วมงานสังสรรค์ของหมู่บ้าน ประโยคที่สาม พ่อกับแม่ซื้อหุ้นของสหกรณ์หุ้นละสิบบาท ประโยคที่สี่ การสร้างสุขนิสัยในการรักษาความสะอาดควรเริ่มตั้งแต่เด็กนะคะ ทำไมคุณครูถึงให้อ่านก็เพราะว่า นักเรียนเห็นตัวหนังสือที่มีสีเขียวไหมคะ อ่า นั่นคือคำที่คุณครูนะคะ ต้องการให้นักเรียน ไปหาความหมายนะคะ มาให้คุณครู นักเรียนสามารถหาได้จากสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ สื่ออินเทอร์เน็ต หรือว่าหนังสือเรียนของเราก็ได้นะคะ
สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ นั่นก็คือสำนวนไทย ซึ่งความหมายของสำนวนไทยนะคะ ก็คือถ้อยคำที่ผูกขึ้นมาอย่างกระทัดรัด เพื่อที่จะเป็นข้อคิดข้อสะกิดใจให้กับผู้ที่ได้ฟังหรือได้อ่าน ให้มีความระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย รู้จักอดออมนะคะ ซึ่งในบางข้อความนั้นก็จะ มีสัมผัสที่มันคล้องจอง หรือบางข้อความก็ไม่มีสัมผัสคล้องจองนะคะ การที่เรานำข้อความลักษณะนี้หรือ ที่เราเรียกกันว่าสำนวนเนี่ยนะคะ ไปใช้ในการพูดหรือการเขียนจะช่วยให้ภาษานั้นกระชับนะคะ กินใจและยังมีความไพเราะอีกด้วยนะคะ คนไทยนะคะนิยมใช้สำนวนโวหารมาตั้งแต่โบราณแล้วนะคะ เพื่อ เป็นการกล่าวเปรียบเปรย การท้วงติง การสะกิดใจให้กับผู้ที่ได้ฟังหรือได้อ่านนั้นได้เกิดข้อคิดขึ้นมานะคะ สำนวนที่มีมากมายหลาย หลากหลายนะคะ ให้แง่คิดในเรื่องต่างๆ เช่น ความประหยัด ความซื่อสัตย์ ความมีมานะอดทน การมีความกตัญญูรู้คุณต่อผู้มีพระคุณ และก็เรื่องต่างๆอีกมากมายนะคะ และสำนวนของเรานั้นไม่ได้มีแค่ลักษณะเดียว แต่มีมากมายหลายลักษณะ ดังที่คุณครูจะกล่าวต่อไปนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ ลักษณะที่หนึ่ง สำนวนที่ใช้ในการเปรียบเทียบนะคะ เพื่อให้เข้าใจเรื่องที่พูด ซึ่งมักจะแฝงด้วยข้อคิดนะคะ เราจะเรียกว่าคำพังเพย ยกตัวอย่างเช่น เงยหน้าอ้าปากนะคะ หมายถึงการที่เรามีฐานะดีขึ้นกว่าเดิม หรือทัดเทียมเพื่อน ซึ่งในเมื่อก่อนอาจจะเป็นแบบปากกัดตีนถีบ หรือหาเช้ากินค่ำอะไรแบบนี้นะคะ แต่พอ ทำงานไปสักพัก เริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้ ก็เริ่มเงยหน้าอ้าปาก หรือลืมตาอ้าปากได้นะคะ ก็คือความหมายที่ว่ามีฐานะที่มันดีขึ้นกว่าเดิม นะคะ ต่อไป น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ก็คือการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน นะคะ ยกตัวอย่างเช่นการพึ่งพาอาศัยกันของคนในครอบครัว ในชุมชน ในโรงเรียนนะคะ ต่อไป เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ หมายถึงการเสแสร้ง ไม่รู้ ไม่เห็น ไม่สนใจ อย่างเช่นเวลาที่เราเห็นเพื่อนกระทำความผิด แต่เรากลัวว่าจะมีอันตรายเกิดขึ้นกับเรา เราจึงไม่กล้าที่จะไปฟ้องคุณครูไปบอกคุณครูนะคะ เราก็เลยทำเป็นเอาหูไปนาเอาตาไปไร่เหมือนไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ลักษณะที่สองก็คือสำนวนที่ใช้เปรียบเทียบเพื่อสอนให้ทำหรือเว้นไม่ให้ทำนะคะ เราจะเรียกว่าภาษิตหรือสุภาษิต ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สำนวนที่หนึ่ง ตามใจปากมากนี่ หมายถึงการที่เราเห็นแก่กินย่อมสิ้นเปลืองมาก ซึ่งอันนี้ไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องกินนะคะ หมายถึง รวมไปถึงการที่เราอยากกิน อยากได้ อยากซื้ออะไร แล้วเราก็ซื้อโดยที่เราไม่ได้คำนึงถึง เงินในกระเป๋าหรือค่าใช้จ่ายต่างๆที่เรา จำเป็นต้องใช้จ่ายในวันต่อๆไปนะคะ จะทำให้เกิดการสิ้นเปลือง ต่อไปรู้ไว้ใช่ว่าใส่บาตรแบกหาม หมายถึงการเรียนรู้นะคะ เรียนรู้ไว้ไม่หนักเรี่ยวหนักแรงหรือเสียหายอะไร ต่อไปน้ำขุ่นไว้ใน น้ำใสไว้นอก หมายถึงการที่เราไม่พอใจ แต่เราก็ยังแสดง สีหน้ายิ้มแย้ม โดยการเก็บ ความรู้สึกความไม่พอใจ ต่างๆไว้ข้างในนะคะ และเลือกที่จะแสดงสีหน้าที่มันเรียบเฉยหรือสีหน้ายิ้มแย้มเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นออกมานั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาถึงสำนวนในลักษณะที่สามนะคะ ก็คือเป็นสำนวนที่ เป็นความหมายเปรียบเทียบหรือความหมายแฝงนะคะ ไม่ได้มีความหมายตรงกับความหมายเดิม ยกตัวอย่างเช่นคำว่าชักใยนะคะ ซึ่งในความหมายโดยตรงเนี่ยคำว่าชักใยก็หมายถึงแมงมุมกำลังชักใยนะคะ แต่พอเราพูดว่า กลุ่มผู้ประท้วงมีคนชักใยอยู่เบื้องหลัง นะคะ อันนี้คือความหมายแฝง ซึ่ง ชักใยในที่นี้ก็คือหมายถึงผู้ที่เป็นผู้บงการหรือผู้กำกับอยู่เบื้องหลังนั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่สองคำว่าใต้ดินนะคะ กรุงเทพมีรถไฟใต้ดิน อันนี้ก็คือความหมายโดยตรงนะคะ แต่ถ้าเราพูดว่าเขาทำอาชีพใต้ดิน อันนี้เป็นความหมายแฝงนะคะ ซึ่งจะหมายถึงความลับไม่เปิดเผยและไม่ถูกกฎหมายนะคะ ทีนี้เรามาต่อกันที่ลักษณะที่สี่นะคะ ก็คือสำนวนที่เป็นปริศนาคำทาย ซึ่งนะคะเป็นการละเล่นแบบหนึ่งของไทยเพื่อให้เกิดความสนุกเพลิดเพลิน และก็เป็นการฝึกเชาวน์ปัญญาไปในตัวด้วยนะคะ เช่น อะไรเอ่ย ต้นเท่าครกใบปรกดิน คุณครูเชื่อว่านักเรียนต้องเคย ถาม เคยเล่นกับเพื่อนๆนะคะ เพียงแต่เราอาจจะยังไม่รู้ว่าการทายปริศนาคำทายนั้นนะคะ จะเป็นลักษณะอีกลักษณะหนึ่งของสำนวนนะคะ ซึ่งคำตอบข้อนี้ก็คือตะไคร้นะคะ ต่อไปข้อที่สอง อะไรเอ่ย ต้นเท่าแขนใบแล่นเสี้ยว คำตอบก็คืออ้อยนั่นเองนะคะ คำถามข้อที่สาม อะไรเอ่ย ต้นเท่าขาใบวาเดียว คำตอบก็คือ กล้วยนะคะ คำถามข้อที่สี่ อะไรเอ่ยสูงเทียมฟ้า ดูไปดูมาต่ำกว่าหญ้านิดเดียว คำตอบก็คือ ภูเขานั่นเองนะคะ และคำถามข้อสุดท้าย อะไรเอ่ย เขียวชอุ่มพุ่มไสว ไม่มีใบ มีแต่เม็ด ซึ่งคำตอบข้อนี้ก็คือ ฝนนั่นเองนะคะ อ่ะ แล้วเราก็เดินทางมาถึงลักษณะสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือสำนวนที่เป็นคำขวัญ ซึ่งเป็นถ้อยคำที่แต่งขึ้นมาสั้นๆนะคะ มีสัมผัสที่มันคล้องจอง มีความหมายที่ดี เพื่อจูงใจให้ข้อคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ เช่น เด็กดีเป็นศรีแก่ชาติ เด็กฉลาดชาติเจริญนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นคำขวัญวันเด็กแห่งชาติในปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะคะ ผู้ที่ให้ไว้ก็คือนายกรัฐมนตรี นายสัญญาธรรมศักดิ์นะคะ ตัวอย่างที่สอง รู้จักอดออมถนอมใช้ อนาคตสดใสไม่อับจนนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นคำขวัญรณรงค์ให้ทุกคนรู้จักการประหยัดอดออมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จบลงไปแล้ว ในเรื่องของสำนวนนะคะ ในหน่วยที่สอง ออมไว้กำไรชีวิตนะคะ หลังจากที่นักเรียนดูคลิปนี้จบแล้วก็ให้นักเรียนทำใบงานที่คุณครูแจกให้ แล้วก็นำมาส่งในวันที่เรานัดหมายกันนะคะ ใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถทักมาถามคุณครูได้ตลอดเวลาเลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ